มันไม่มีความ
อืม
งดงามหรือความดีอะไรเลยถ้ามันไม่ไม่ไปด้วยความบริสุทธิ์และความถูกต้องนะ
ครับ
ใช่ครับ
กังขาเยอะนะ
อืม
เรื่องการจัดตั้งเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณศักดิ์ชัยคุณนรัตน์ชัยท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม
อืมอืม
ก่อนหน้านี้เนี่ย จำได้ไหม มีการคุยกันเรื่องของการ
อืม
รัฐบาลในในลาบสิบเอ็ดอ่ะ
ครับใช่
อ่าจัดตั้งรัฐบาลในในใกล้ค่ายทหารครับ
ใช่ใช่ ครับอืมฮึ
พรรคไหนอะที่ไปที่ไปโจมตีเขา
อืม อืมฮึ
เออใช่
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ครับ
ครับ
อืมฮึ
แล้วนี่จัดตั้งรัฐบาลใน
ที่พักโทษ
สถานที่พักโทษอ่ะ
อ่าฮะ
ครับ
เนี่ย ใครไม่เข้าใจก็จะมองว่าพวกชวนหาเรื่องมันก็แซะมันก็เหน็บ นู่นนี่นั่นเนี่ยมันเป็นพวกเสื้อเหลืองแน่เลยใช่ไหมอย่างงู้นอย่างนี้แต่ไม่หลักการก็ต้องเป็นหลักการสิ
อืมฮึ อ่าฮะ
ถ้าเราไม่มีถ้า
ใช่
ใช่
เราไม่เอาหลักการไม่เอาครรลองกฎหมายเราจะอยู่กันได้ยังไงอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมเหมือน
ครับ
อืมฮึ
เหมือนผมบอกอ่ะ วันนี้ พอโหวตเสร็จเนี่ย ขอ
อืม
ฉลับลงข้างทางนิดหนึ่งเดี๋ยวจะเลี้ยวกลับขึ้นมาวิ่งบนถนนใหม่
ครับ อ่า
พรรคก้าวไกลอ่าพรรคประชาชนก็บอกเลย
อืม
อ่าฮะ
ชวนทำงานการเมืองร่วมกันในการปฏิรูปศาลรัฐธรรมนูญ
อ่าอ่าอ่า
อืม
ครับ
บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีอำนาจล้นฟ้า
อืม
ตัดสินตัดสิน
อืมฮึ
ประชาชนเท่านั้นเท่านี้
ครับ
เอาผมยกตัวอย่างสิบสี่ล้านคนที่พรรค อดีตพรรคก้าวไกลปัจจุบันเป็นพรรคประชาชนกล่าวอ้างเนี่ย
ครับ
ครับ
ได้ทำแบบสำรวจไหม
อ่า
ว่าสิบสี่ล้านคนที่เลือกมาเนี่ย
ว่า ครับ
เขาต้องการให้คุณไปแก้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองทั้งหมดอ่ะ
อ่า มีสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่เห็นเห็นเห็นไปกับพวกพวก
อืมอืม
เออ
แกนนำพรรคอ่ะอ่ามีมีถึงครึ่งหนึ่งไหมเออ
อ่า ฮะ
ครับ
เนี่ยผมเลยบอกว่าเรื่องเนี้ย เหมือนเสียประโยชน์ จาก การเดินหน้าทางกฎหมายเนี่ย ก็จะบอกมันไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้แต่พอได้ประโยชน์จากกฎหมายนี่เงียบกริบ
อืม อืม
อืมครับ
ครับ
คุณทักษิณจะบอกว่ากระบวนการยุติธรรมอย่างนู้นอย่างนี้มันมันกลั่นแกล้งอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยถามว่าแล้วเวลาคุณได้ประโยชน์จากกฎหมายคุณเงียบกริบ
ครับ
อืมครับ
อะไรก็เหมือนกัน ที่ได้คะแนนเสียงมาหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเสียงนี่ก็เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ใช่เหรอ
อืม อ่าฮะ
อืมอืม
ทำไมไม่ปฏิเสธเราว่าผมไม่ผมไม่ยอมรับนะเนี่ยได้มาร้อย กว่าเสียงเนี่ยเพราะรัฐธรรมนูญมันมีปัญหา
อืม ครับ
ผมไม่สามารถยอมรับได้อะ
อืมสละสิทธิ์
เออ
<laughs> ครับ
<laughs> นะฮะ
เออ อืม
ก็ผมไปต่ออีกหน่อยนึงกลับขึ้นมาบนบนถนนเรื่องของรัฐบาล
ครับ
ครับ
คุณศักดิ์ชัยคุณธนชัยท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม จำคำไว้เลยนะ
อืมฮึ
ถ้าผิดจากนี้ผมจะปี๊บครอบหัวจัดรายการ
อืม นะฮะ
อืม
อ๋อจะไม่ใส่หมวกแดงแล้วเมื่อเมื่อสักครู่ใส่หมวกแดง
จะไม่ใส่หมวกแดงแล้วจะเอาปี๊บ
จะไม่ จะเอาปิ๊บปิ๊บทาสีแดงด้วยไหม
<laughs>
อนาคต